สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนะคะ วันนี้เราจะนำเสนอเมนูอาหารว่างนะคะ นั่นคือกุ้งทอดซอสครีมมะนาวค่ะ ก็จะคล้ายๆกับไก่ทอดซอสครีมมะนาวนะคะ แต่วันนี้เราเป็นกุ้งชุบแป้งทอด แล้วทำน้ำสลัดเป็นน้ำซอสครีมมะนาว เดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ ส่วนผสมกุ้งทอดซอสครีมมะนาวของเรานะคะ แน่นอนเลยคือกุ้งค่ะ วันนี้เราได้กุ้งเป็นกุ้งวังนะคะ มาเราก็มาแกะเปลือกออกเก็บส่วนหางเอาไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดตัวกุ้งกันก็คือด้วยตัวแป้งข้าวโพดนะคะ หรือแป้งมันฝรั่งก็ได้นะคะ แล้วก็เกลือ นี่จะเป็นส่วนผสมของตัวที่แป้งที่เราจะชุบก็จะมีตัวไข่นะคะ เกล็ดขนมปัง แป้งมัน น้ำนะคะ แล้วน้ำสลัดซอสครีมมะนาวของเราวันนี้ ไข่แดง ไข่แดงของไข่ไก่นะคะ น้ำมันพืช น้ำมะนาว นมข้นหวาน เกลือ สำหรับอัตราส่วนนะคะ คุณผู้ชมเข้าไปดูได้ที่ food travel dot t v เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เริ่มแรกเราจะมาทำที่ตัวกุ้งก่อนนะคะ เราจะล้างทำความสะอาดกุ้งเนี่ยหลังจากที่เราแกะเปลือกออกแล้วเนี่ยนะคะ แล้วก็ชักไส้ออกทั้งข้างหลังแล้วก็ข้างใต้ท้องนะคะ เราก็จะเอาแป้ง แป้งข้าวโพดหรือว่า หรือที่ที่บอกก็คือแป้ง แป้งข้าวโพดหรือแป้งมันฝรั่งเนี่ยนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็คลุกเกลือ แล้วก็ใส่น้ำเล็กน้อยนะคะ กุ้งก็จะดูเป็นสีชมพูชมพูนะคะ วิธีนี้ก็เป็นการวิธีล้างทำความสะอาด แล้วก็กำจัดกลิ่นคาวของตัวกุ้งได้นะคะ แล้วก็ยังให้มันมีความเหมือนกุ้งเนื้อมันยังกรอบๆอยู่ในตัว พอเราล้างอย่างนี้เสร็จนะคะ เราก็เอาไปล้างน้ำเปล่า แล้วก็ซับให้แห้ง แล้วเดี๋ยวเรามาดัดตัวกุ้งกันค่ะนี่นะคะ เราก็ล้างตัวกุ้งเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาดัดตัวกุ้งให้ตรงกันนะคะ แต่ก่อนก่อนที่เราจะดัดตัวเนี่ยเราเล็มหางนิดหน่อยนะคะ คือตัดให้มันเป็น เอ่อ แฉกลงไปอย่างเงี้ยนะคะ ก็เล็มเพื่อความสวยงามเล็กน้อย แล้วก็เวลาเราจะดัดตัวกุ้ง เราก็คือเอามีดเนี่ยผ่าเฉียงเฉียงอะนะคะ ไม่ไม่ได้ผ่าลึกนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นเอ็นเล็กน้อย แล้วเราก็กดลงไปนะคะ ค่อยๆเหมือนนวดอะค่ะ กดลงไป มันจะมีกึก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 นะคะเหมือนเหมือนนวดกุ้งจากงอๆให้เขาตรงขึ้นมา จะมีเสียงเหมือนเอ็น เนี่ยนะคะเราก็จะได้ได้แล้ว จากที่งองอตอนนี้เขาก็ ตรงดีแล้ว เดี๋ยวจะดัดไปเรื่อยๆก่อนนะคะก็คืออย่างที่บอกตัด บ้างอะค่ะ ระวังขาดนะคะไม่ต้องลึกมากอย่างที่บอกแล้วก็จับให้เป็นเส้นตรงแล้วค่อยๆเอามือเนี่ย กด จะได้ตัวตรงตัวหางก็ตัดตาม เฉียงอย่างเงี้ยนะคะลงไป เวลาที่เราทอดออกมาเราจะได้เป็นเหมือนกับถือได้ เดี๋ยวเราก็จะทำให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวไปชุบแป้งทอดกันค่ะ ตอนนี้เราจะมาชุบกุ้งชุบแป้งทอดกันแล้วนะคะก็เอา ไข่เนี่ยนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ตีให้ มันแตกนะคะไม่ต้องตีฟูนะคะตีให้พอแตกแล้วก็ อาจจะใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะคะจะได้ไม่ไม่เหนียวไข่ไม่เหนียวจนเกินไป ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือตัวแป้งมันนะคะ ใส่น้ำเหมือนกันเล็กน้อย ใส่ให้พอชุบได้เราจะชุบ เราจะคลุมตัวกุ้งประมาณสองครั้งนะคะเวลาชุบทอด ตั้งน้ำมันไฟกลางรอให้ร้อน ก็เอาเนี่ยนะคะกุ้งชุบ ไปใน ตัว แป้ง แป้งมันกับน้ำก่อนนะคะก็เหลือเว้นตัวหางเอาไว้นะคะ ไว้เป็นที่จับแล้วก็ชุบลงที่ไข่ เสร็จแล้วอีกอย่างนึงนะคะเดี๋ยววางทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน แป้งเกล็ดขนมปังเนี่ยใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะคะคือเราอยากให้มัน ชื้นๆนะคะแล้วก็บี้เล็กน้อยเพราะว่า เดี๋ยวน้ำมันเราจะแรงเกิน เพราะว่าพอมันชื้นเนี่ยแป้งมันก็ยิ่งกรอบดีนะคะ เราก็จะ ใส่น้ำให้พอตัวแป้งเกล็ดเนี่ยชื้นแล้วก็บี้เล็กลงหน่อยก็ได้นะคะ แล้วเราก็เอากุ้งที่เรา จุ่มไข่แล้วเนี่ยวางลงไป แล้วก็สองรอบนะคะนี่รอบแรกก็คือเอากลับไปที่ไข่อีกทีนึง แล้วก็มาขนมปังเป็นรอบที่สอง เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอา เจ้ากุ้งเนี่ยลงทอด ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ จุ่มไปที่แป้งมันนิดนึง แล้วก็ไปที่ไข่ ตรงนี้เราอาจจะดัดไม่ค่อยแน่นหน่อย มันเลย อาจจะกลับไปงอแล้วเราก็ตักสะเด็ดน้ำมันเอาไว้นะคะ รอกุ้งเหลือง เดี๋ยวเราก็จะทำการทอดไปเรื่อยๆนะคะ แล้ว หลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปทำตัวน้ำสลัดกัน ค่ะเราทอดตัวกุ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็พักให้เย็นตัวลงนะคะ แล้วก็ให้สะเด็ดน้ำมันด้วย เราจะมาทำน้ำครีมสลัดกันนะคะ ก็เริ่มด้วยไข่แดงนะคะ ตะกี้แตกไปเล็กน้อย จริงๆแล้วควรจะ ไม่แตกแล้วเราก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ตีนะคะ นี่เราทิ้งไว้นานมันก็เลยเป็นเม็ดนิดนึงนะคะ เราก็จะค่อยๆเติมน้ำมันลงไปนะคะ แล้วก็ตีลงไปด้วย แล้วก็ค่อยๆใส่ลงไปอีกนะคะ จะเห็นว่าจะเริ่มข้นขาวขึ้น แล้วเราก็ เดี๋ยวค่ะเราจะตี ไปเรื่อยๆจนหมดน้ำมันแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีนึงค่ะ ค่ะนี่เราก็ตีจนน้ำมันใส่น้ำมันจนหมดนะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะคะ ตัวเมเนสหรือมายองเนสของเราเนี่ย แล้วเราก็จะมาปรุงรสกันก็คือ ใส่เกลือนะคะ แล้วก็ ตัวนมข้นหวานนะคะ ค่อยๆใส่ก็ได้ ถ้าบางคนไม่ชอบหวานมากก็ไม่ต้องใส่มากนะคะ แล้วก็ น้ำมะนาวค่ะ ทีนี้ก็คนให้เข้ากันให้ผสมให้เข้ากันนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วตัวซอสครีมของเรา รสมะนาว เดี๋ยวไปจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วนะคะ ก่อนอื่นอีกอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อสักครู่อย่างน้ำสลัดนะคะ ถ้าบางคนไม่ชอบอยากให้มันข้นมากขึ้นเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมสามารถเอาไปตั้ง เอ่อ หรือใส่ไมโครเวฟก็ได้ คือเหมือนกับให้มันอุ่นตัวนิดนึงนะคะ หรืออีกอันหนึ่งที่เขาเรียกบานมารีนะคะ ก็คือไปตั้งไว้บนน้ำเดือด แล้วก็ตีให้มันข้นเหนียวขึ้น มันก็จะออกมาลักษณะข้นขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นทางเลือกไม่ไม่ไม่ได้นั่น ทีนี้เราก็มีกะหล่ำมีมะเขือเทศมีมะนาว แน่นอนเพราะวันนี้เราทำซอสมะนาว เราก็จะเอากุ้งเนี่ยวาง เรียงลงไป อาจจะมีตัวช่วยนะคะ ก็คือ เหมือนกับ แตะลงไปเลย เพราะว่าเขาจะได้ติดอยู่นะคะ เป็นเหมือนคล้ายๆกาวให้เราในตัวด้วยนะคะ เนี่ยนะคะ แล้วเราก็ เอาน้ำน้ำเนี่ย หยอดที่ ตัว กุ้งหน่อยให้เขาได้เผื่อจะได้จิ้มได้นะคะ หรืออาจจะที่ตัวเล็กน้อยถ้าถ้าจะนั่นก็ แล้วก็อาจจะโรยด้วยตัว พาสลีย์นะคะ ก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กุ้งทอดซอสครีมมะนาวนะคะ สำหรับอัตราส่วนคุณผู้ชมเข้าไปดูได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot t v วันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot t v สวัสดีค่ะ